ก็คันนี้มาด้วยอาการเปิดกุญแจและปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ เราเดี๋ยวเราก็ทำการไล่ต้นเหตุนะครับ อันนี้ลองเช็คแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กไปเสียบอันอื่นนะครับ ติดนะครับ อ่ะเปิดกุญแจนะครับ คันนี้มาด้วยอาการปั๊มติ๊กเสียนะ เปิดกุญแจไม่ดังนะครับ อ่ะ อันนี้แปลงลิ้นมานะ เดี๋ยวผมไล่ระบบไฟอ่ะ
มันต้องใช้อะไรรัดก่อน
หาหัวก่อน
เดี๋ยวให้ผมหาก็ตายอ่ะพี่รื้อแบบนี้แล้ว ผมว่าอยู่ว่าน้ำมันพวกผมเติมน้ำมันผมเติมเต็มถังตลอดเนี่ยปั๊มนี่ก็จะพังเหรอ
อ่ะ นี่นะ อ่าทำงานปกติ คันนี้นะ ก็มา ลูกค้าบอกว่าปั๊มติ๊ก ไม่ทำงานนะครับ เราก็มาไล่ระบบไฟนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรา ให้ฟังเสียง อ่ะ ก่อนมาก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ปั๊มติ๊กไม่ทำงาน เราก็ไล่ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ปั๊มติ๊กไม่เสียนะครับ สตาร์ทได้นะครับ ต้อง ต้องให้ลูกค้าสตาร์ทเองแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับ ก็ส่งงานได้ ลูกค้าบะสตาร์ทยากนิดนึง อ่า ติดแล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านแปดแปดคนทำป้ายนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสติกเกอร์ให้ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ